สวัสดีค่ะ พบกับ A to N Channel นะคะ in อเมริกานะคะ ตุลาหกห้านะ นี่เป็น อีพี
Okay.
สองนะคะ เราจะแนะนำบ้านของคุณน้านะคะ ซึ่งจะเป็นคุณย่ากับคุณปู่ของนาดานาวานะคะ นี่เป็นบ้านแบบนี้นี่นะคะ นี่ก็จะมีรถสองคันอยู่ในรถรถคันหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นบ้านแบบบ้านที่นี่ก็จะมีชั้นใต้ดินด้วย จะบอกว่า <laughs> ถ่ายอยู่เครื่องบินมาพอดี <laughs> อ่ะค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกันนะคะ ที่นี่สามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็มีห้องใต้ดิน มีอ่าระเบียงหลังบ้านด้วยไปค่ะ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะได้ยินเสียงเครื่องบินไหม นี่เป็นดอกไม้นี่เห็นไหมคะนี่ดอกไม้จริงนะคะ นี่ดอกไม้จริงหมดเลย จะเป็นช่วงฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็จะมีฟักทองเป็นของตกแต่ง อันนี้เป็นหน้าบ้านเห็นไหมคะเอากดสิคะนาวา อ่านาวาหลบหน่อยครับ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเสียงแบบเสียงฟักทองเนี่ย ก็ตกแต่งตอนนี้เป็นตรีมแบบว่าฟักทองนะคะ ก็จะเป็นฟักทอง นี่ เสียงน่ากลัวมาก อ่า เข้าบ้านมาเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่คุณน้ำแหม่มนะคะ นี่ เป็นคุณย่าของคุณย่าของเด็กๆนะ
คุณน้าหลอนร้อน
เดี๋ยวได้ไปดู
อันนี้
อ่า
โอเค
สวัสดีค่ะ นี่คุณนรอนนะคะ อ่าเรานาดาแนะนำค่ะชื่ออะไรคะ
Say hello.
His name is Ron.
เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็นอะไร grand อะไรนะ
Grandpa.
เป็น grandfather นะคะ นี่คุณปู่รอนเป็น grandfather ของเด็กๆนะคะ
โอเค
อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะนักรอน <laughs> อ่ะ
อย่ามาบอย
อันนี้เป็นห้องรับแขก
แค่
อ่า นี่เป็นห้องรับแขกนะคะ นี่
นี่ อันนี้คือแบบ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะ เตาผิง อันนี้พอเข้ามาเป็นซ้ายมือเนี่ยเป็นห้องรับแขกนะคะ ตอนนี้ตกแต่งเป็นฟักทองอยู่นะ แล้วก็เข้ามาก็เป็นโต๊ะทานข้าว อ่า เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็ออกไปนะดาค่ะ ทางนี้เปิดประตูค่ะ อ่า ออกไปก็จะเป็นระเบียงแบบนี้
เราเปิดเอง
อ่า โอเค เป็นระเบียงนะคะ เป็นแบบนี้นี่ระเบียง นี่นะคะ ระเบียงแบบนี้ เป็นระเบียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างล่างกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวว่าข้างบนก่อนนะ ข้างล่างนี่ของเป็นของคุณน้าหมดเลยนะคะ ปิ้ว พอระเบียงเข้ามานะคะ จะเลี้ยวซ้ายเป็นห้องครัว ห้องครัวนี่นะคะ ห้องครัว มีคุณย่าจิ๋มเล็กที่มาพร้อมเรานะคะ แล้วก็คุณย่าจิ๋มจ๋า คุณย่าจิ๋มจ๋าจะอยู่ที่นี่ก่อนหน้าเราประมาณห้าเดือนนะคะ คุณย่ามาก่อน ไปค่ะ นี่ตู้เย็นห้องครัวมีแค่นี้
นี่ไปดูห้องก่อน
อ่า ไปดูห้องข้างบนก่อนนะคะ อ่า อันนี้เป็นห้องน้ำอ่าโอเค ห้องน้ำแล้วก็ อันนี้ห้องนอน พี่เพลกับคุณย่า
พี่เพลง กับคุณย่าอยู่
อ่า ไปค่ะ ห้องที่สองเป็นห้องนอนเพื่อจิ๋มเล็ก
คุณย่าจิ๋มเล็กคนเดียว
อ่า แล้วนี่เป็นห้องนอนของคุณน้าอยู่ในห้อง อ่า แล้วตรงไปก็เป็นประตูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนของเรากันว่าเรานอนตรงไหน อ่า เปิดไฟก่อน อันนี้ห้องนอนของเรานะคะ เป็นห้องใต้ดิน เราจะลงกันอย่างนี้ ไปเลย ไปแล้วคนแรก <laughs> คนที่สอง <laughs> คือที่นี่ก็จะมีห้องใต้ดินนะคะ เราจะนอนห้องใต้ดินกัน นี่เราไปดูกันว่าที่นอนเราเป็นยังไง อ่า เป็นอย่างนี้ปิ้วอันนี้เป็น เอ่อ เป็นของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ อ่า ห้องนอนเราก็เลี้ยวขวามา เปียว <laughs> นี่นะคะ เตียงนอนของเรา
มีพัมกิส
นี่มีพัมกินด้วย
พัมกิส
นี่ใหญ่มากนะ อันนี้ห้องนอน ประตูตรงนั้นก็เป็นประตูออกไปหลังบ้านได้นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นห้องเก็บของ อันนี้ห้องเก็บของนะคะ แล้วก็อุ้ยมืดเชียวพอมาฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นห้องทำงานของคุณน้า นี่นะคะ ห้องทำงาน แล้วก็ห้องน้ำอีกห้องเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องซักผ้าที่มันจะเชื่อมต่อกับของห้องนอนเรา
แคร นี่คือ track แครกเกอร์มันอ้าปากได้ด้วย
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันค่ะ ว่าข้างนอกรอบๆบ้านมีอะไรบ้างนะคะ
ขึ้นจากข้างบนก่อน
อ่า ไปเราต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ ออกไปทางข้างบนนะ
นี่คือวิธี
อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างล่างกัน คุณน้าจะปลูกผักเองนะคะ คือปลูกที่เราที่เป็นของแบบที่เมืองไทยปลูกคุณน้าจะปลูกหมดเลยนะคะ ปลูกแล้วก็ทานเอง
ระวังอยากยายด้วยนะ
อ่า นี่นะคะ ก็เดินลงไปได้
มีอยากได้ใคร
อ่า อันนี้ อ่า เมื่อกี้กำแพงอันนี้นะคะ นี่เป็นโรงเป็นโรงจอดรถ นี่นะคะ สาระแหน่ เอ้ย ไม่ใช่ใบมิ้นท์นะใบอะไรสักอย่าง ใบมิ้นท์นะคะ สดมาก ดอกไม้ก็ คือตอนนี้มันเริ่มหนาวแล้วนะ พวกต้นไม้ดอกไม้เขาก็จะเริ่มเหี่ยว นี่เป็นมะเขือเทศนะคะ อ่าน้องว่าไปทางนู้นครับ
ระวังอยากได้นะ
ครับ นี่จะเป็นสวนผักนะคะ นี่ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างก็เดินลงไปได้นะคะ นี่ คือที่นี่เหมือนเป็นแบบ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ แบบเป็นเหมือนคล้ายๆหน้าผาสูงๆอะนะคะ เนี่ย อันนี้คือห้องนอนเราเมื่อกี้ที่เราออกไปทางนี้ได้นะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ด้วยนะ ก็มีระเบียงตรงนี้ด้วยอ่าเครื่องบินอีกแล้วนะ เครื่องบิน นี่ถ้ามองถ้ามองจาก ถ้ามองจากทางข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะเห็นแบบนี้ นี่
มานี่เราจะมาดูที่รัก
นี่นะคะ คือเราอ่ะจะจะอยู่ที่นี่หนึ่งเดือนนะคะ เรามาตั้งแต่วันที่สองนะคะ เราก็จะกลับวันที่สี่เลยนะคะ สี่พฤศจิกาเลยนี่ อยู่ที่นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปแนะนำบ้านแนะนำที่พักของเราตลอดหนึ่งเดือนนี้ที่อเมริกานะคะ
ในนี้แล้วก็ตรงนี้อ่ะ
โอเค